แต่ว่าทางน้องเดี๋ยวนี้นั่นทางน้องนี่แบบว่าอยากมีคู่มีคิงอยู่บ่ล่ะ
อยากมีอยู่
อยากมี
โดย
ถ้าว่ามีผู้มาฮักมามักถ้าว่าเป็น เอฟ ซี ทางเฮาเนาะทางบ่าวคำไผอยากมาจีบเด้สาวนี่นะ
โดย
โดย
คือ
เพิ่นเว้าสิแม่นความจริงเพิ่นอยู่บ่ซั้นนะแต่ว่าทางเพิ่นสิเปิดใจเปิดวงกว้างให้ทางหนุ่มๆเฮาอยู่บ่เนาะ
แม่น โดย
โดย เปิดให้
เปิดให้พี่น้องเอ้ย
โดย ถ้าว่าบ่ติเนาะลูกได้
เรื่องเปิดใจเนี่ยเฮาก็จะถามอีกเนาะถามคืนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เปิดใจแท้บ่หรือว่าเปิดใจอยากได้เงินเนาะ
แม่น
เปิดใจแท้
เว้าถาม เปิดใจแท้พี่น้องเอ้ยเออ
<laughs> โดย
บ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตัว
บ่ ถ้าว่า อั่น เขารับได้หั้นนะว่าลูกติด
โดย
โอ
คันว่าแบบว่ามักฮักกันเพิ่นรับในสถานะเฮาได้เฮามีลูก
้
โดย
น้อยเนาะ
โดย
เจ้า
คันว่าแบบ เอฟ ซี เฮาผู้ใดสนใจแล้วก็รับในสถานะเพิ่นเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้เพิ่นก็
โดย
สิมักฮัก
โดย
ว่าซั่นซะเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วเปิดใจกราบสบายด
สบายดี
สวัสีดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ
โดย ฝั่งใกล้หรือฝั่งไกลเนาะ
พี่น้องเอ้ย โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพ
โดย
บ่าวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็
นี่บ่าวซีก็
บ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาแต่บ้านก็ถือว่าไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาพบพ้อทาง
อ่าสาวโสด
อัน สาวโสดหรือว่าแม่ฮ้างก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่าวไผก็เข้ามาบ้านเพิ่นแต่ก็มีผู้ให้อันเบาะแสมาเนาะหรือว่าให้อันข่าวว่าซั่นซะแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นออกมาให้มานาพี่น้องเอ้ยออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเพราะว่าทั้งอันที่เพิ่นก็ปลูกมันปลูกหยังนะงัวควายก็ต้องได้เลี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวไผก็ยังบ่ทันฮู้ว่าเพิ่นเป็นชาวโสดหรือว่าแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แม่นไปฮู้ไปฮู้จักนำกันเนาะ
แม่นปะพี่น้องเอ้ยว่าหลายอย่าห่างว่าหลายมันยาวมันยืดที่ชวนพี่ชวนน้องชวน
แม่น
เอฟ ซี เฮาเข้าไปอัน
ทักทายสบายดี
ทักทายสบายดีเพิ่นแล้วก็ถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นชาวโสดหรือว่าแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยไป
โดย โดย ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะอันมาแล้วก็ฝากกัน
กดไลค์กดแชร์เนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพพร้อมทีมงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮาได้รับเบิ่งรับชมต่อไป
โดย โดย โดยไป
โดยไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปลมกัน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวคำไพ
โดย
ก็มากับบ่าวสุกแน่พี่น้องเอ้ยบ่าวศรีราชพร้อม
โดยอ่ะสบายด
ได้ออกมาทางทางหน้าก็สบายดีเด้อ
สีบายดี
โดย
โดย
มาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นก็
อืม
สิอนุญาตถามชื่อทางเพิ่นซะก่อนเนาะ
แม่น
ชื่อจังใดเนาะ
ชื่อไผ่
ชื่อไผ
โดย
อายุอายุเท่าไหร่แหละ
สามสิบห้า
สามสิบห้าปีป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ถือว่ายังเป็นน้องทางบ่าวกับไผในปีหนึง
โดย
โดย สาวไผหรือว่าเอื้อยไผเนาะทางวัดศิลาดกับพี่น้องเอ้ย
แม่น ในปัจจุบันนี้ทางน้องนี่เป็นสาวโสดหรือว่าสาวแม่ฮ้าง
สาวแม่ฮ้าง
แม่ฮ้าง
โดย
มีลูกติดบ่หรือว่าบ่มี
มี <laughs> ลูกหนึ่ง
โอ้มีลูกติดหนึ่งคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ผู้ชาย
ลูกผู้ชายอายุเท่าใดลูกอ่ะ
ห้าปี
ลูกชายชื่อหยัง
ม่วน
ชื่อมวลอายุห้าปีพี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นก็
โดย
อืม
ทางอันน้องนี่ได้เลิกได้ลากับผัวนี่จักปีแล้วได้จักปีแล้ว
สามปี
สามปี
โดย
ก็ก็อยากถามตืมหน่อยเนาะมันสาเหตุที่เลิกลากับผัวนั้นย้อนย้อนหยังเนาะ
ญ้อนเขาไปบ่ดีนี่แหล้ว เฮ็ดแนวบ่ดี
โอ้ถือว่าบ่เข้าใจกันเนาะ
มัก
โดย
โดยโดย
มักดิ้นมักเที่ยวเนาะมักดิ้นมักเที่ยวมักกินว่าซั่นซะบัด
โดย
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 ผู้เมียบัดมักสร้างมักสามันโดดไปนำกันบ่ได้
โดย
อืม
โดย
อืม
ก็เลยได้หย่าฮ้างกันเป็นที่เรียบร้อย
แม่น
จีกใบน้ำตาลเรียบร้อยบ่เลยนะ
โดย จีกเรียบร้อยแล้ว
โอ
บ่ได้ตั๋ว้บ่
บ่
โอ้บ่ได้ตั๋ว
ทั้ง ทั้ง
เลิกกันแล้วก็แม่นจีกโลด
โอ
เลิกแล้วก็สิ
้
ทางอันน้องน้องไผ่ยังโสดตอนนี้ปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ย
อย่าห่างเรียบร้อยเนาะ โดย
ถ้าว่า เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นแบบฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะจะคุยอยากจีบได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถามเพิ่นอยู่บ่เพิ่นให้คุยให้จีบอยู่บ่
จีบได้ <laughs>
โอ้ถ้าว่าอัน เอฟ ซี ของบ่าวคำไพนี่อยากมาแบบเที่ยวอยากมาแวะดินเยี่ยมยามถามข่าวนี่ก็มาได้บ่
มาได้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ของบ่าวคำไพหรือว่าของทีมงานอยากกันมาเยี่ยมมายามมาลิ้นแบบมาลึงมาเคยกันทั้งน้องไผ่เพิ่นก็มาได้แล้วก็ทางน้องเพิ่นก็ยินดีต้อนรับเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดยมาได้ โดย
เต
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถือก็มาหาทางบ่าวคำไพหรือว่าทีมงานพี่น้องเอ้ยสิพามาทางมาหาทางน้องน้องเพิ่นเลยเนาะบ่าวสุก
อืมนะถามเรื่องครอบครัวเรือนชานเพิ่น
โดย
อยู่กันจักคนเนาะ
เนาะ ข้าวน้ำจำปาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย อืมทั้งครอบครัวเจ้าอยู่กันจักคน
อยู่ตอนนี้บ่
โดย
ตอนนี้มีอยู่แต่สี่คนทั้งแม่หลานลูกข้อย
อ๋อถือว่าอยู่สี่คน
โดย
ว่ามีน้องนำบ่
น้องบ่มีไปเอาลูกเอาผัวเบิดแล้ว
อ๋อทั้งหมดนั้นมีกันจักคนทั้งหมดเลยนี่
ทั้งเบิดมีสิบ
สิบคน
โอ
โอ
โดย
้ห้ลายอหลีพี่น้องเอ้ยสิบคนพุ่นน่ะ
หลายเติบเนาะ
ถือว่าหลายเนาะ
เขาหั้งบ่ได้อยู่นำ
เลย โอ
อยู่นำลูกนำผัวเบิด
้
มีครอบครัวเบิดแล้ว
ถือว่าเพิ่นสร้างครอบครัวออกเรือนมาแล้ว
โดย โดย
โดยโดย
ก็คือทางน้องไผ่นี่ก็ได้ออกเฮือนออกซ่านนะบ่
ยังบ่มีเรือนมีแต่เสา
โอ
โอ้้ได้
ยังอยู่นำแม่อยู่ เพิ่งแม่อยู่อยู่
โดย
โอ้ยังเพิ่งอยู่นำแม่อยู่เนาะพี่น้อง
โดย
เฮือน
โดย
เอ้ย
นั่น ได้ตั้งไว้แล้วเนาะหาก็ได้แต่เสามันพี่น้องเอ้ย
ตั้งแล้ว ได้แต่เสา เครื่องยังบ่ครบ
แต่ตอนนี้ยังเริ่มเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่มีหยังเฮ็ดแหละ
หยุด โอ้เพิ่นบ่มี
มีแต่เสาหั้นแหละตั้งไว้
ก็คืออันหาหาตั้งเสาตอนนั้นก็สร้างกับผัวตอนนั้นบ่
อยู่ โดย ยังอยู่กับผัวอยู่
อ๋อถือว่าหาเฮ็ดพร้อมกันตอนนั้นเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ยุติเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นก็เนาะ
หลังจากหย่าร้างไปแล้วก็ผู้บ่าวในบ้านในช่องก็บ่ได้เข้ามาโอ้มาลมบ่
เอ้ย
อื้อ
บ่มี
บ่มี
คนผู้งามปานนี้บ่ว่าสิบ่มีผู้บ่าว
แต่ว่าอยู่นำพ่อนำแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่โอ้
เฮ็ดก็เฮ็ดกับน้องเขย
โอ
โอ
ลูกอั่
้
้
น ลูกเขยของน้าสาวพามาเฮ็ด
โดยเนาะ
โดย
ข้าวน้ำจะปลาก็ได้หลายอยู่บ่
ปีละร้อยสอบหักมันสามพูด
โอ้
สามพูดก็ได้บ่หลายเนาะว่ากับไผก็ได้ผู้
สามพูด โดย ได้พูดละสามสิบปลาย
ผู้ละสามสิบกว่า
โดย
แม่น
ว่าร้อยสอบนี่แบ่งสามพูด
โดยแบ่ง
เด้พี่น้อง
อ๋อ
สาม
กุ้มกินบ่บัดนี้
ก็บ่กุ้มแล้ว
โอ้
ก็คือยามนี่เป็นยามแล้งเนาะทางน้องนี่หาเงินหาคำแบบใดนี่
โดย ยามนี้มันก็บ่จักทางหาแหละ เพราะว่ามันบ่มีผู้จ้าง
โอ้
ได้หาก็พู้นแหละ ฝนตกฟ้าลงพู้นแหละ ดำนารับจ้าง
โดย
เสียหญ้ายางใส่ปุ๋ยยาง
อ๋อ แต่คุมื้อนี้ไปหยังซะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังคุมื้อนี้
คุมื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ด มาแต่ไร่แต่นาแบบซี้แหละ มานำงัวนำควาย
โอ้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ
โดย มาแทน้แม่ แม่มาบ่ได้ แต่เก่าก็แม่มา
โอ้ โอ้พ่อเด้ซั้นพ่อ
พ่อเสียแล้วแต่ยังน้อยน้อย
เสีย
โดย
โอ้พ่อเพิ่นเสียเนาะพี่น้อง
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่เนาะ
โดย
ก็จำเป็นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นา
โดย
อ๋อเพิ่นมีควายหลายจัก
ก็
ว่า
แม่น
บ่แม่นของเจ้าของดอก ของมูล
โอ้ของมูลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ของรวม
เจ้าเนาะเพิ่นก็เป็นคนดุคนมัน
ถือว่า สัตว์เลี้ยงรวมนะเนาะ
โดย โดย
อ๋อโดยๆก็คือทางเจ้านี่บ่ได้คิดไปหาเงินหาคำอยู่ไทยบ่
ก็คิดอยู่ มันหั้กบ่มีผู้อยู่นำลูก ลูกยังน้อยบ่มีผู้อยู่นำแม่
อ๋อ คือลูกยังน้อยอยู่
แม่ก็แก่แล้ว
อ๋อ
ลูกเพิ่นยังน้อย บัดนี้ปะไปบ่ได้
โดยๆเข้าโรงเรียนแล้วบ่ลูก
ยังบ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้า
โดย
อืมคือแม่ไปทางใดก็ยังไปนำแม่อยู่
โดย
ถือว่ายังปะบ่ได้เนาะ
โดย ยังปะบ่ได้
โดยๆๆ
แต่ว่าทางน้องเดี๋ยวนี้นั่นทางน้องนี่แบบว่าอยากมีคู่มีคิงอยู่บ่ล่ะ
อยากมีอยู่
อยากมี
โดย
ถ้าว่ามีผู้มาฮักมามักถ้าว่าเป็น เอฟ ซี ทางเฮาเนาะทางบ่าวคำไผอยาก
แม่น
โดย
มาจีบเด้สาวนี่นะ
โดย
คือ
เพิ่นเว้าสิแม่นความจริงเพิ่นอยู่บ่ซั้นนะแต่ว่าทางเพิ่นสิเปิดใจเปิดวงกว้างให้ทางหนุ่มๆเฮาอยู่บ่เนาะ
แม่น โดย
โดย เปิดให้
เปิดให้พี่น้องเอ้ย
โดย ถ้าว่าบ่ติเนาะลูกใด
เรื่องเปิดใจเนี่ยเฮาก็จะถามอีกเนาะถามคืนพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
เปิดใจแท้บ่หรือว่าเปิดใจอยากได้เงินเนาะ
แม่น
เปิดใจแท้
เว้าถาม เปิดใจแท้พี่น้องเอ้ยเออ
โดย
บ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตัว
บ่ ถ้าว่า อั่น เขารับได้หั้นนะว่าลูกติด
โดย
โอ
คันว่าแบบว่ามักฮักกันเพิ่นรับในสถานะเฮาได้เฮามีลูก
้
โดย
น้อยเนาะ
โดย
คันว่าแบบเอฟ
เจ้า
ซี เฮาผู้ใดสนใจแล้วก็รับในสถานะเพิ่นเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้เพิ่นก็
โดย
สิมักฮัก
โดย
ว่าซั่นซะเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วเปิดใจ
อืม
โดย
หาคนฮักแท้
โดย
แน่นอนบ่แม่นเปิดใจหาเงินทางน้องเพิ่นนี่
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ทางเฮานี่ทางเฮาก็เว้าความจริงเลย
แม่น
แม่น
ว่ากับไผแต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่มีโทรศัพท์อยู่บ่ซั่นนะ
มีแต่ลูกลิ้น
โดย
ลูกเล่นโอ้พี่น้องเอ้ยถ้าว่า
โดย
เอฟ ซี ท่านใดเนาะ
โดย
โทรมาทักมาก็สิยากๆแน่เนาะ
โทรมา
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยก็
ส่วนใหญ่ก็เพื่อลูกสิได้นอนบัดนี้
แม่น
แม่จึงสิได้ดิ้นเอาไปเอา
ทางเฮา
แม่สิได้นอนก็แปดเก้าโมง
มาแม่นอนหลับก่อน อืม
ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าว่า
โดย
อยากมาหาทางน้องเพิ่นโทรบ่ติดบ่ยากทางบ่าวคำไผจัดให้พี่น้องเอ้ยมาฮอดมาถึงมาฮอดเฮือนฮอดซานฮอดไร่ฮอดนาเพิ่น
แม่น โดย
เนาะสายจวด
โดยก็อันคือทางน้องนี่แบบสเปก
โดย โดย
กันคนคุยนี่
อายุ
อายุประมาณใด
ประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบขึ้นไป
โอ้พี่น้องเอ้ยสามสิบขึ้นไปเนาะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้าคุยบ่
โดย คุย
โอ
โอ้ยโอ้แบบว่าเขาว่าเพิ่นอยากมาเอาเลยเด้ซะ
้
อยากมาเอาเลยบ่
บ่แบบว่าเจ้าก็ร่วมกันนั่นแบบว่าเห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะ
แบบว่า โดย
ก็เอาได้อยู่บ่มุ่งสี่ห้าสิบนี่เนาะ
ได้ โดยรับได้
โดย
เอาได้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นเพราะว่ามันเป็น drama มาเนาะ
แม
ช่วงบางหนึ่ง่นี่ก็
นบางทีโอ้ยเฒ่าแล้วบ่เอาดอกว่าซั่นตัวเอาเงินเพิ่นก่อนว่าซั่นนะ
แม่น แม่น
อืม
ผู้บางคนเนาะ
ผู้บางคนก็ได้โอ้ได้ร่วมกันบัด
แม่น
อายุส่ำนี้ยังบ่เฒ่าปานใด
พอ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะจัดไปพี่น้องเนาะ
รับได้อยู่
ขอเพียงแต่ว่าฮักจริง
โดย
แล้วก็แพงลูกเพิ่นนำ
แม
คันว่าฮัก่แต่แม่บ่แพงลูกก็โย่
น
แม่น รับบ่ได้คือกัน
เพิ่นก็สิรับบ่ได้แหละแบบนี้
อืมเพิ่นก็รับได้อยู่บ่าวคำไผบัดนี้เพิ่นอยากเอาเมือนำได้ซะไปอยู่นำเพิ่นพุ่น
เนาะ โอ
ว่าจั่งใดเนาะ
อยาก
้
ทางน้องเพิ่นเนาะ
เอาเมืออยู่นำเพิ่นก็ต้องรับลูกได้ใดต้องเอาลูก้เมือนำ
โอ โอ
โอ้คันว่าสิเอาแต่แม่เมื่อบัดแม่ไปกินของลูกบัดนี้
้
แม่น
แม่นทางน้องนี่สิพร้อมไป
เพราะว่าทางนี้ก็บ่มีผู้เบิ่ง
โดย
ทางน้องนี่พร้อมสิไปนำเพิ่นอยู่บ่
พร้อม
พร้อมโอเคพี่น้องเอ้ย
โดยว่าแต่ทาง เอฟ ซี เฮาฮักแท้ฮักจริงเนาะเอาไปแล้วบ่ป้าบ่ถิ่มเพิ่น
โดย โดย
เนาะ
เบิ่งแยงดูแลเลี้ยงเพิ่นกับลูกเพิ่นได้ว่าซั่นซะเนาะบ่าวสุก
โดยก่อนสิเอาก็ต้องถามเบิ่งทางเขาว่าถ้าว่าเป็นเรื่องอายุหลายทางนั้นเนาะ
แม่น
ต้องถามลูกถามเต้าก่อนเนาะทางนั้นก็เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
บาง
บ่แม่นว่าสิมักแล้วบัดโอ้ยลูกก็บ่ถาม
แม่น
ฮ้ายเนาะ
บางเทื่อลูกบ่พร้อมบางทีที่ว่าตัวสาราไปแล้วเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
แบบว่าผู้เป็นพ่อนั้นมักอยู่จังซี่คืออัน เอฟซี ทางไทยหลายๆคนเนาะ
โดยแต่ทางลูกน่ะเนาะ
โดยบัดบัดลูกว่าโอ้ยเจ้าอายุหลายแล้วพ่อเมาก็ยากอะมีนะเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
แม่นพอดีให้กันก็มี
โดย
ทางเฮาก็จะให้ทางนั้นก็ถามลูกถามเต้าเนาะเป็นที่
ต้องพร้อมเพรียง
โดย
เยี่ยมฮ้อยก่อนสิมาเอาสาวลาวเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
กัน
โดย
โดย
โดย เนาะ ส่วนมากมันหักเป็นกระแสแนวนั้น
แม่น
แม่น
ทางสาวลาว
บ่แล้วว่าสาวลาวต้มหรือว่า
แม่นอยู่
จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
โดย ทางเราก็เว้าให้จะแจ้งไปเลยเนาะ
ก็เราบ่อยากให้มันเกิดขึ้น
แม่น
กับว่าทางน้องเพิ่นนี่ เอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็แบบว่าเว้าตามความจริงบ่แม่นว่า
แม่น
แม่น
ออกมาตั๋วต้มทางหนุ่มเนาะ
บ่แม่นว่ามาเปิดใจหาเงินหาคำเปิดใจหาคนฮัก
แม่น โดย
แม่นอยู่
เจ้า
โดย
เรื่องเงินว่ากันทีหลัง
เปิดใจหาคนฮัก
แม่น
อยากให้บ่อยากให้สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
คนที่พร้อมจะดูแล
โดย
โดย คือว่าแหละความรักก็อยู่กับคนสองคน
แม่น
เนาะ
แม่น
โดย
ทางเราก็ได้แต่เป็นสื่อกลางให้
โดย
เนาะบ่าวศรีราชเนาะบ่าวสุ
โดย
อันนั้นก็คือแบบเรื่องมักฮักก็คือเป็นเรื่องของน้องเพิ่นกับหนุ่มเพิ่น
เนาะ
โดย
เรื่องขอเพชรขอลายทางเราจัดให้
โดย
บ่ยากสายจวดพี่น้องเอ้ย
คือทางทางเจ้านี่ออกมาไร่มานานี่คุมื้อบ่
ออกมาคุมื้อ
อ๋อ
มื้อใดยากก็บ่ได้ออกให้เอื้อยออก
โอ้จั่งซั้นเนาะ
โดย มื้อใดมีทางไป
ถือว่าออกมาเลี้ยง
ก็ฝากไว้นำเพื่อนผู้นี้
ชีวิตประจำวันก็คือมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะ
โดยนาเพิ่นก็พู้นแหล้วพู้ ลุ่มพู้
โอ้
เอ้าบ่แม่นนาเจ้าบ่เถียงเจ้า
บ่เว้านาผู้นี้น่ะบ่อน
อืม อ๋อนาเพิ่นนั่นบ่
ไอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้นะ
โอ้
อันนี้น่ะนาข้อย
โอ้ถือว่าเดิน
ควายมีจักตัวควายนี่ไปเลี้ยงนี่
มีห้าโต ห้าโตน้อย
ห้าตัว
โดย
ห้าตัวน้อยตัวบักใหญ่เด้อบอกกับไผสี่ตัวไหน
แม่น
ตัวน้อยแม่นบ่
อันว่าตัวที่หาน้อยอันตัวสี่นั้นสี่ตัวละใหญ่
ใหญ่
โดย
อืม
งัวเด้งัวมีบ่งัวกะ
มีหากบ่ได้สนใจมันดอกตัวนั้นน่ะ มันมาเองมันยามนี้
ยามแล้งอะเนาะสำบาย
โดย
ยามนี้ปล่อยไปเนาะงัวเพิ่นน่ะแนะนำแต่ควายว่าซั่นซะ
โดย จ้ะ
เนาะ
แต่ว่าเดินเถียงไร่เถียงนาก็กว้างพอสมควรเนาะ
โดย
กว้างหูกว้างตา ออกมาอยู่ไร่อยู่นาก็สบายหูสบายตา
โดย
พี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ในบ้านนี่ก็อบอ้าว แต่ออกมาอยู่ไร่อยู่นาก็โล่งลมเย็นดี
โดย หาอยู่หากินก็ง่ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่น
อืม
หาขุดกะปูกิน หาส้อน
โอ้นึกว่าไปหาขุดกระปูมาขายนะบ่ได้เคยขุดกระปูขายบ่
<laughs>
บ่ <laughs> ขุดบ่ถึงดอก
อืม
ขึ้นมาถึง ดิมันเขกเนาะพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นฤดูแล้งแน่
อืม
ก็ว่ากันเนาะแต่ว่าเป็นยามฝน
โดย
โดย
บ่ยากเด้อบ่าวกับไผจกเอาโลด
แม่น
<laughs>
หนทางหาเงินหาคำใช้นี่เด้หาแบบใดทางเจ้า
ถ้ายามนี้มันก็หายากแหน่ หาเงินหาคำใช้
อืม
ยามเดือน อั่น ห้าเดือนหกมันก็ เออ หาง่ายแหน่ ยามฝน
แบบว่ายามนี้ไปหาแหย่ไข่มดแดงขายคือหมู่น่ะบ่ได้ไปเนาะเจ้าน่ะ
อืม
แหย่ไข่มดแดงก็มันยังบ่มีไข่ใด
ยัง
โดย
โอ
มันยังบ่
เออไข่ยังบ่ใหญ่
้
ยังบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ไปแหย่
เจ้าเคยไปแหย่มาขายอยู่บ่
เคยอยู่ มันหั้กบ่อยากมีรัง
โอ
ช่วงนี้น่ะ
้
เนาะ
ขึ้นโคกพู้นแหล้วพู้
สิมีอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
อืม
โคกหนองกุงพู้
อืม
อืม
ขึ้นไปมันก็บ่ได้ มันบ่อยากมีรังมัน
แต่ว่าออกมาทางนี้ก็ยังมีเรือนมีชานออกมาอยู่อันนี้เรือนไผซะบ่แม่น
โดย อันนี้เรือนเอื้อย
อ๋อทางเอื้อยแท้ๆเจ้านี่
เพิ่นมาปลูกอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
ของอ้าย
อ๋อ
โดย
โดยๆ
พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นจั่งใดล่ะบ่าวคำไผได้โอ้ได้ลมทางน้องเพิ่นแล้วก็ว่าจั่งใด
ก็รู้
มีแนวอยากถามเพิ่นอยู่บ่
อ่าเนาะทางเราก็ได้โอ้ได้ลมเนาะทางสาวไพโดนนานนาทีพอสมควรพี่น้องเอ้ย
เจ้า
ก็รู้จักเรื่องราวก็พอประมาณเนาะ
โดย แม่น
รู้จักลึกๆกว่านี้ก็คอมเมนต์มาเนาะทาง เอฟ ซี อยากรู้แบบใด
ทางเราสิมาถามให้อีก
แม่น
เนาะ
โดย
ทางเราก็ได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะแล้วก็ที่ทางน้องเพิ่นสละเวลาให้ทางเราถ่ายคลิปบ่าวกะไพ
โดย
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 ก็สละเวลาทางเราถ่ายเนาะ
โดย
แม่น
อ่าทางเราก็สิได้ขอตัวลาบัดนี้เนาะเพราะว่า
แม่นมันก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
แม่น
กลับเฮือนกลับซานซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ขอลาทางน้องเพิ่นเมื่อซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเอาขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อน้อง
โดยอ่ะสบายดี
โดยสบายด
เด้อ
โดย
ี
โดย